สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่ ไม่ได้เจอหน้ากัน มาไม่กี่ชั่วโมง จะบอกว่าเหนื่อยมากเลย ก็ เพิ่งได้อาบน้ำค่ะ เพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จกำลังจะไปส่งของ ยังไม่ได้กินอะไรเลยอะทั้งวัน โคตรเหนื่อยโคตรเลยอะจริงๆ บอกตามตรงแบบ จริงๆว่าจะอัดคลิปให้ดูตอนสภาพที่แบบแย่ๆอะแต่แบบสงสารอย่าดูเลย <laughs> เอาสวยๆมากดีกว่า แบบว่าเพิ่งอาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะเห็นแต่สภาพแย่ๆแล้วมันจะ ไม่ดีเนาะ ก็ ใจเย็นๆกันนะคะลูกค้าทุกคนบิวพยายามเต็มที่แล้ว คือจะบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตอบ inbox แล้วก็ LINE แล้วก็ WhatsApp ยังไม่เปิดเลย เพราะว่า เห็นแล้วท้ออ่ะ ก็เคลียร์ของอะไรลูกค้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับมาตอบละกันนะคะใจเย็นๆนะ จะพยายามตอบทุกคนนะคะ ไม่ต้องกลัวบิวตอบอยู่แล้วแหละ แต่ว่าช้านิดนึงก็ต้องเข้าใจนะ ทำงานอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ ถ้าใช่ ถ้าเกิดว่าแบบมีคนไหนรายชื่อตกหล่นแจ้งบิวนะคะ เพราะว่าบิวไม่รู้ว่าจะ บิวทำคนเดียวไงมันก็มีสิทธิ์ที่จะพลาดอะเนาะ มีคนชื่อซ้ำด้วยอะ ยังไม่ได้บอกยังไม่ได้ติดต่อไปเลย ถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่าชื่อซ้ำนะคะ แจ้งบิวด้วยนะ ส่งของคืนบิวมาเถอะ แบบว่ามึนอะเขียนชื่อซ้ำเฉยเลย แล้วก็ส่วนใครที่เป็นแม่ค้าก็สู้ๆนะคะ ทุกคน เข้าใจว่าโดนลูกค้าเร่งมาเหมือนกันเนาะ ก็เหมือนกันแหละ บิวก็เป็นแม่ค้า บิวก็โดนลูกค้าเร่งมาเหมือนกัน ก็เข้าใจกันดีเนาะ อารมณ์แม่ค้าถูกลูกค้าเร่งลูกค้าก็ไม่เข้าใจอ่ะ โทรมาแบบจะเอาอย่างเดียวเลยอ่ะ ก็คือก็อยากขาย มีแม่ค้าคนไหนไม่อยากขายบ้างอะคะ ก็อยากขายอยากได้ตังค์เหมือนกันแหละ แต่ว่ามันไม่มีของให้อ่ะ ก็ต้องทำใจนะคะ รอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็เอาเลขบัญชีมาโอนคืนแค่นั้นแหละ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ บิวเปิดให้จองของล็อตต่อไป ให้จองนะคะ ย้ำว่าให้จองเฉยๆ คือยังไม่ต้องโอนตังค์ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ต้องกระหน่ำโทรกันมาตอน 9 โมงนะ เพราะว่าบิวไม่ได้ส่งของให้ตามลำดับการจอง แล้วบิวไม่ได้จำกัดว่าให้จองกี่คนกี่คน เพราะฉะนั้นตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมง โทรมาจองได้เรื่อยๆค่ะ ไม่มีปัญหา แล้วบิวอ่ะ จะส่งของให้ตามลำดับการโอน ซึ่งจะเปิดโอนคือวันที่ 10 วันจันทร์กับอังคารนะคะ 16 17 คือให้โอน เพราะฉะนั้น บิวอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะโอนเร็วก็คือได้ก่อน โอนช้าก็ได้ทีหลังแค่นั้นค่ะ ไม่เกี่ยวกับว่าเฮ้ยโทรมา 9 โมงแล้วจะได้ของเร็วไม่เกี่ยวนะ คือถึงโทรมา 9 โมงแต่ว่าไปโอนเงินวันจันทร์โอนเงินช้าอะไรเงี้ย ก็คือก็ได้ช้าอยู่ดีไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกระหน่ำโทรกันมาตอน 9 โมงค่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ คือรับอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงก็บอกแล้วว่าเปิดให้จอง ก็ใจเย็นๆค่ะ คิดว่า เดี๋ยวจะต้องหาผู้ช่วยเพิ่มอ่ะ ตอนนี้มีผู้ช่วยอยู่แค่คนเดียว เดี๋ยวหาก่อนว่าใครจะว่างมาช่วยอีกบ้าง อือฮึ เออ แล้วก็อะไรอีก อ๋อ ไอ้นี่ส่ง จองโทรมาจองของนะคะ ก็คือ จะปลีกจะส่งก็เอาเหอะ ก็จองก่อนละกัน เดี๋ยวบิวแจ้งอีกทีนึงว่าส่งของให้วันไหน บิวยังไม่ทราบกำหนดนะคะ อย่างที่บอกว่าบิวจะเป็นคนที่ทราบกำหนดการช้าที่สุด ว่าของจะเข้าวันไหนก็จะรู้ช้าที่สุด แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ส่งของให้ช้าที่สุดนะ นั่นแหละค่ะ ก็กระจายกันไปนะคะ ล็อตแรกๆอาจจะได้ของกันน้อยนิดนึง ให้แค่ 15 กระปุกเต็มที่ไม่มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าเยอะ แล้วก็คือมันมีหลายคนที่แบบต้องใช้ครีมจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นก็บิวจะเน้นให้คนที่ต้องการใช้ครีมไปก่อนละกันนะคะ ส่วนใครที่จะเอาไปขายเนี่ยก็เดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยเอาไป ล็อตหลังๆอาจจะได้เยอะกว่านี้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันน่ะ โอเค วันนี้ก็เจอกันแค่นี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย